เป็นการจัดการผักตบชวานะครับผมซึ่งมันอยู่เต็มคลองนะฮะ ลุงคนสวนก็จะเอาตรงร่องน้ำตรงนี้นะครับตรงหัว ร่องน้ำเนี่ยนะครับจกลึกลงไปนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเรา สูบน้ำเพื่อที่จะเอาปลาหรือว่าสูบน้ำไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปลาก็จะไหลมาทางนี้นะครับ แล้วก็ผักตบชวาเนี่ยก็ต้องเอาออกนะตรงหัว <laughs> เพราะว่าเอาขึ้นไม่ไหวนะฮะต้องอาศัยเจ้า พี ซี ร้อยสามสิบเนี่ยช่วยเอามาให้นะครับ ช่วยจกขึ้นมาให้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวลุงก็จะเอาท่อ พี วี ซี หรือว่าเอาไม้เนี่ยมากันไม่ให้ผักตบชวาเขาเขาลามมาทางนี้นะครับผม ต้องรีบทำไหมฮะไม่งั้นเขาเต็มคลองนะฮะอันนี้จากน้ำท่วมปีที่แล้วนะลุงเอามาประมาณห้า ห้าต้นเองนะครับผมเนี่ยลุงเอามาหย่อนตรงเนี้ยโอ้โหปรากฏว่างามเร็วมาก <laughs> แหนแดงที่ลุงเอามาปล่อยเนี่ยสู้ไม่ไหวนะฮะสู้ผักตบชวาไม่ไหวนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีจัดการผักตบชวานะครับผมนะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้ทีมผู้ระหงนะครับ พี ซี หนึ่งสามศูนย์โคมัสุคันนี้นะฮะมาช่วยนะครับผมนะ อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับผมให้ดูว่าวิธีการจัดการผักตบชวาเนี่ย ทำยังไงครับพี่น้องนะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ